สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยใน Random Random ที่ชื่อว่า เอ่อ อะไรอ่ะ เอ้า <laughs> Random ที่ชื่อว่า เอ่อ สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้ ที่อยากที่จะพรั่งพรู เอ่อ ถึงคุณนะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาถึงคุณ อ่า นะ ถึงคุณแบบ ที่มีต่อคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะให้คุณรับรู้มีอะไรบ้างนะคะ เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยตอนนี้ เขายังหาหนทางที่จะได้รักกับคุณแบบเปิดเผย ทำยังไง ตอนนี้ความรู้สึกนั้นมันดาวมาก ทั้งเหนื่อยทั้งล้า ที่ การเงียบของทั้งคู่ จะต้อง ถึงการแบบ เงียบสงบอยู่ในมุมของใครของมัน ทำได้แค่เก็บคุณไว้อยู่ในใจแล้วก็ต้องยอมตัดใจ จากคุณแต่ จัดตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด พยายามจะลืมคุณแต่ว่าก็ มันมีอะไรที่เชื่อมโยงทำให้เขากลับมาคิดถึงคุณอีก ความผูกพัน ความโหยหา ความเหน็บหนาว และความที่ ทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์ทำให้เขาเจ็บปวด มี plan มีฝันถึงคุณที่อยากที่จะ action คิดถึงแต่คุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ ดีขึ้น แต่ว่าเขาก็ต้องจบความคิดของเขา คุณหรือเขาอาจจะมี commitment serious จริงจัง ก็เลยพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ได้ พัฒนาความสัมพันธ์ไปทิศทางไหน ไม่ได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเฝ้ารอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีความหวังที่จะได้รักกันกับคุณ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว เขานอนไม่หลับเครียดคิดมากวิตกกังวล วิตกกังวล เขานอนไม่หลับเขาเครียดมากกับการที่จะ จะได้มีคุณเป็นคู่รัก อยากได้ติดต่อสื่อสารกับคุณ อยากได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในทิศทางที่ ชัดเจนขึ้น เขา เขาเหมือนรู้สึกหมดหวัง จะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ มีอาการแบบ สิ่งที่อยู่ในใจเขามีอาการแบบหนักพอควร <coughs> ที่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ วันนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะ วันนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณ สิ่งที่เขาอยากให้คุณได้รับรู้นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาถึงคุณ I am afraid to connect contact you ฉันกลัวที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณ You speak to me through music คุณลงสตอรี่แล้วใส่เพลงนั้นน่ะ มันหมายถึงฉันใช่ไหม I wonder if you are happy without me เวลาคุณลงลงโซเชียลอะ ฉันสงสัยเหลือเกิน คุณมีความสุขได้อย่างไร คุณมีความสุขได้ยังไง I can't stop thinking about you คุณรู้ไหมว่าฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลย It's time for me to heal now แต่ว่ามันก็เป็นเวลาที่ฉันจะต้องเยียวยารักษาตัวฉันเหมือนกัน I feel you leaving me behind ฉันรู้สึกว่าช่วงนี้คุณก็ไม่ได้สนใจอะไรฉันมากมายเท่าไหร่ I know that I crossed the line with you แต่ว่าฉันก็ไม่อยากที่จะล้ำเส้น ฉันก็อยู่ในพื้นที่ของฉัน You claim close than anyone แต่คุณน่ะเข้ามาใกล้ที่สุดสำหรับบรรดาคนอื่น ๆ เลยนะ คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจของฉัน I feel you even though we are apart ฉันน่ะคิดถึงคุณเสมอ เวลาห่างกัน ถึงแม้ว่าเราจะห่างกัน ฉันก็คิดถึงคุณเสมอ ก็จบไปนะคะสำหรับแรนดอมนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิบซี่ซี่ซี่